สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel โอ้โหแพรวๆครับมงลงเลยฮะ แพรวๆมงลงแล้วนะครับ แพรวๆแสงทองทวงคืนบัลลังก์หมอลำซิ่งหมายเลขหนึ่งโอ้โหก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขทั้งคู่เลยนะการทำงานถ้าเกิดโอ้โหเห็นแบบนี้ มันก็จะรู้สึกทำให้ใจเราเนี่ยมีความมั่นใจที่อยากจะสานอะไรต่อไปเพื่อพี่น้องแฟนเพลงที่เขายังรักยังชอบเราต่อให้หนาวขนาดไหนก็บุกเข้ามาเพื่อจะได้เห็นศิลปินที่เขารักนะครับนะแล้วก็แพรวพราวแสงทองเนี่ยนอกจากทวงคืนบัลลังก์หมอลำซิ่งหมายเลขหนึ่งสำเร็จเปิดภาพคนชมหน้าเวทีอุบลเขารักฉันนะล้นหลามแพรวพราวแสงทองประกาศความสำเร็จในการทวงบัลลังก์หมอลำนะครับหมอลำซิ่งหมายเลขหนึ่ง พร้อมเปิดเผยภาพบรรยากาศการแสดงของวงแพรวพราวแสงทอง เอส พี ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีผู้ชมยืนอยู่หน้าเวทีอย่างล้นหลามก็คือเยอะเต็มไปหมดเลยอ่ะทั้งนอกทั้งในนะครับแล้วก็ อุบลเขารักฉันน่ะเออ อุบลเขารักฉันนะทำไงอ่ะ ก็คือทวงบัลลังก์สิ หมอลำซิ่งหมายเลขหนึ่งได้เวลาฉายแสงจัดไปครับจะมีหมอลำสักกี่วงถามหน่อยมันก็วนลูปอยู่เงี้ยแหละแต่หมอลำที่เป็นผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าที่สู้ชีวิตโดนด่ามีลูกนะครับกับอดีตสามีสุดปังนะครับ เขาก็มีทางเดินชีวิตกันคนละแบบเนาะความปังของใครของมันเพราะว่าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาดูเนี่ยมีจิตใต้สำนึกที่ดีเข้าใจความรู้สึกของอ่าคนที่รู้สึกเจ็บรู้สึกว่าเขากำลังโดนกระทำในหลายๆเรื่องหลายๆคดีนะครับซึ่งบางเรื่องเขาก็ไม่ฟ้องนะบางเรื่องเขาก็ปล่อยผ่านมีหลายคนบอกว่าทำไมไม่ฟ้องทำไม ทำแต่ งานแล้วก็ซ้อมงาน blocking งานเพื่อที่จะไปโชว์ตามสาธารณชนเพราะอะไรนะครับนางก็ตอบว่าไร้สาระเพราะว่านางไม่มีเวลาที่จะไปแลกกับ คนที่มีความคิดต่ำตมแบบนี้เพราะมันเสียเวลาชีวิตเอาเวลามาฝึกฝนสามีตัวเองให้เก่งแล้วก็ฝึกภาษาอีสานร้องหมอลำ ทำงานดีกว่าเพราะการทำงานคือทำทำให้นางมีความสุขนะครับช่วงนี้เห็นแอดแบบพูดไม่ค่อยชัดก็เพราะว่าอ่าช่วงนี้ลิ้นแข็งครับแล้วก็ปากแห้งๆด้วยเพราะว่ามันเกิดจากการหนาวมากๆเลยนะครับโอ้โหติดลบสุดๆนะจะบอกยังไงดีอ่ะคืออยู่ทางภาคเหนือมันหนาวนะ อ่ะต่อแล้วกันนะครับคือทุกคนเนี่ยเขาเข้ามาแสดงความรักเพราะเขาเห็นใจเขารู้ว่าแปลวเนี่ยต้องเจอกับอะไรซันต้องโดนอะไรบ้าง ซันเนี่ย เขาอยู่เฉยๆเขาก็โดนด่าเขาจะกินข้าวเขาจะทำอะไรเขาจะไปคุยกับใครเขาก็โดนโดนว่าหมด โดนว่าว่าว่างงานบ้างโดนว่าว่า ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างได้แต่ไปคอยสอดแนมสารแหนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแอดดิวมองว่าคุณไม่ควรที่จะไปตัดสินใครแบบนี้เนาะเพราะว่าคนเราทุกคนน่ะมักจะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการที่เข้าไปพูดคุยนะครับ แสดงความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแสดงความรักแก่ลูกน้องแล้วก็คุยเพื่อให้สนิทสนมชิดเชื้อกัน ความเป็นลูกผู้ชายเนี่ยมันจะ คุยได้ แต่เรื่องที่อยู่กับปัจจุบันเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นไปได้นั่นก็คือปัจจุบันอดีตมันไม่สามารถเป็นไปได้แล้วเขาก็จะไม่รื้อฟื้นเรื่องไร้สาระพวกนี้มาคุย เพราะผู้ชายนะครับเขาจะคุยกันเรื่องอ่าปัจจุบันทำยังไงโครงสร้างทุกอย่างแล้วพี่ทำมากี่ปีแล้วทุกอย่างมันเสร็จสับมันยังไงมันเริ่มต้นมาจากไหนทำไมเอ่ออะไรอย่างเงี้ย เออมันก็จะมีคนเล่าให้ฟังนะแล้วน้องเนี่ยก็อยู่ท่ามกลางคนที่ เป็นแรงผลักดันเพราะทุกคนอยู่ในวงเดียวกันทุกคนจะมาคิดเล็กคิดน้อยขี้ฉาอะไรเงี้ยมาเกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้ อย่าทำครับ เราเป็นองค์กรเดียวกันเนาะแต่ถามว่าแอดเคยเห็นไหมในบริษัทหรือในองค์กรที่คนไม่ชอบกันมี คือผมไม่ได้โลกสวยนะ ผมรู้ทุกอย่างนะครับผมรู้ว่ามันมีอยู่แล้ว ในองค์กรนั่นแหละมันกัดกันมันพูดใส่คนนั้นพูดใส่คนนี้มันเจอแต่ขออย่าให้มาเจอวงแพรวพราวแสงทองเลยเพราะว่าวงเขาก็ไม่ได้แบบใหญ่โตมหาศาลอะไร บรรจุคนก็ไม่ได้มากอะไรแต่ว่าเขาคุณภาพทั้งแดนเซอร์ทั้งอะไรก็อย่าไปเมาส์เยอะนะครับทุกคนทำงานเพื่อองค์กรแล้วก็ได้รับเงินแล้วก็เก็บใครเก็บใครรู้จักมีมานะหรือต่อสู้กับชีวิตเนี่ยคุณก็จะได้ผลตอบแทนคือรางวัลอันยิ่งใหญ่ไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ของคุณนะครับดีกว่าไปเสพเรื่องไร้สาระจากคนนู้นมาบอกคนนี้มาบอกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เราก็รับฟังไว้ก็ดีนะรับฟังไว้แต่ไม่จำเป็นต้องไปออกความเห็นเพราะทุกอย่างเนี่ยคือเราดูที่การกระทำในยุคนี้ใครพูดอะไรอย่าไปสนใจอย่าไปเชื่อถ้าเราไม่เห็นด้วยตาตัวเองนะครับถ้าเราไม่เห็นด้วยตาตัวเองเราก็ต้องดูที่อะไรครับความสามารถ ความสามารถเขาน่าชื่นชมเขาก็อยู่ต่อได้น้องซันสามารถร้องลูกทุ่งสามารถร้องหมอลำได้น้องซันก็ไปต่อไปเล่นวงอื่นๆไป collab นะครับหรือจะไปเล่นตามต่างจังหวัดที่ schedule เขาสร้างขึ้นมาซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเขาต้องสู้ต่อไปพร้อมหน้าหนาวซึ่งมันหนาวมากๆนะต่างคนต่างเป็นห่วงเป็นใยซีนที่อยากได้ก็คือต่างคนต่างเช็ดหน้าให้กันต่างคนต่างป้อนข้าวต่างคนต่างกอดกันแล้วก็เป็น แรงสนับสนุนที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย เอฟ ซี เขาอยากเห็นภาพแบบนี้คุณก็อย่าไปหาว่าเขาเลี่ยน อย่าไปหาว่าเขาแบบโอ้ยเลี่ยนมากเลยจะอ้วกกอดอะไรกันขนาดนี้นะฮะแล้วก็บางคนก็มาบอกว่าโอ้จะมาทวงบัลลังก์อะไรหมอลำซิ่งหมายเลขหนึ่งคนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไปให้โล่มันทำไมอ้าวแล้วคนเรามาทำความดีไม่ได้หรือไงครับถามหน่อยคนเรามันรักใครสักคนหนึ่งไม่ได้หรือไง ซันเนี่ยจะรักแพรวๆเนี่ยจะรักสุดหัวใจจะกอดจะหอมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของเขาเพราะเขาเป็นผัวเมียกันนะครับส่วนเรื่องของคนที่บอกว่าเออจัดเวทีจัดงาน แบบนี้ขึ้นมาจะมาเอาอะไรกับการมาทวงบัลลังก์แล้วคุณจะให้ใครอ่ะ ให้ใครอ่ะฮะถามหน่อย คุณจะเอาให้ใครรางวัลอ่ะ หมอลำมันมีไม่กี่คนผมก็บอกแล้วนะครับคุณจะให้แม่นกหรือยังไง คุณจะให้แม่นก ใช่ไหมครับหรือยังไง เขาแก่แล้วนะเขาได้มากี่รางวัลแล้ว คุณจะให้ใครอ่ะดอกเหมยมาพัชรีอย่างเงี้ยเหรอ คุณต้องคิดนะครับว่า เรื่องที่มันเป็นดราม่าที่มันโด่งดังเนี่ยถามว่าคนรู้จักแพรวๆไหมรู้จักเพราะมันโด่งดัง มันดังมากกว่าดราม่าหมอลำวงอื่นๆเพราะเขาไม่ขยันสร้างดราม่าเขาไม่ขยัน สร้างบริบทของการเป็น คอนเทนต์นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยทางประภาแสงทองเนี่ยอันนี้แอดดิวยืนยันเลยว่า มันไม่ได้มาจากคอนเทนต์แต่มันคืออะไรที่เรียลไทม์มากแล้วก็เป็นเรื่องจริงการตกใจการรู้สึกการแสดงต่างๆมันออกมาจากความเป็นจริงทั้งนั้นนะครับฉะนั้นอย่าเพิ่งไปตัดสินใครเนาะเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างก็มีเส้นทางเป็นของตัวเองแล้วก็ทุกคนทำมาในที่นี้เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็หัวเราะในการแสดงในเชิงการแสดงเนาะเออทุกคนเขาก็ตั้งใจที่จะมอบความสุขเนี่ยเราคิดแค่นี้ไม่ต้องไปอะไรมากมายเราไม่ต้องไปคิดแทนเขาปล่อยเขาไปนะให้เขาได้สรรสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนทำให้สังคมไทยน่าอยู่มากขึ้น แล้วก็คนที่ไปดูเนี่ยจะได้คุ้มกับราคาบัตรที่จ่ายไปนั่นก็คือความสามารถของเขาเราภูมิใจกับสิ่งที่เขาเป็นนะครับแล้วก็รักในสิ่งที่เขาเป็นแค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะอ่ะโอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปอุบลเขารักฉันแห่ทวงบัลลังก์คืนแพรวๆกับน้องซันก็ยิ้มแก้มปริเลยตอนนี้เนาะ <laughs> นะครับโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ